สวัสดีทุกท่านครับ ท่านที่เตรียมสอบครูผู้ช่วยกศน วันนี้เรามาทำความเข้าใจว่าการที่จะเป็นครูผู้ช่วยกศนนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เมื่อปี สองห้าหกสาม นั้นได้มีการสอบครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษไปแล้วและก็บรรจุหมดไป จะมีตำแหน่งว่างอีกมากมายนะครับคิดว่าอีกไม่นานก็จะมีการสอบอย่างแน่นอน ทีนี้วันนี้นี่จะพาพวกเราที่สนใจนะครับ มาดูหลักสูตรการสอบของครูผู้ช่วยนะครับ สอบครูผู้ช่วยนี้จะมีอยู่สามภาคคือภาคก ภาคขและก็ภาคค ภาคกเนี่ยคือความรอบรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติปฏิบัติของวิชาชีพครู คะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนจะแยกออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือความรอบรู้คะแนนเต็มห้าสิบคะแนน เขาจะทดสอบข้อเขียนแบบปรนัยในเรื่องสังคมเศรษฐกิจการเมืองและเหตุการณ์ปัจจุบัน นโยบายของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา วัฒนธรรมไทยและขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน โดยเน้นเนื้อหาความรู้ความสามารถภาษาอังกฤษระดับพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานตำแหน่งครูผู้ช่วย กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติราชการจะมีกฎหมายหลัก และก็มีกฎหมายกฎระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ของกศน. กฎหมายหลักก็จะมี หนึ่ง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ สองห้าสี่สอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม สอง พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ สองห้าสี่หก และที่แก้ไขเพิ่มเติม สาม พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สองห้าสี่หก สี่ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองห้าสี่เจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้า พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก สองห้าสี่หก หก พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ สองห้าห้าหนึ่ง นอกจากนี้แล้วก็จะมีกฎหมายกฎระเบียบหลักเกณฑ์และวิธีการที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ อย่างเช่น พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สองห้าห้าหนึ่ง และก็พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองห้าสี่หก พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ สองห้า สามเก้า พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ สองห้าสี่ศูนย์ ระเบียบว่าด้วยการลาของข้าราชการ สองห้าห้าห้า ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ สองห้าสองหก และที่แก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการ สองห้าสี่สี่ นี่คือระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับสำหรับใช้สอบเป็นครูผู้ช่วย ฉะนั้นนี่พวกเราต้องต้องติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการยกเลิก และก็มีกฎย่อยอะไรลงไปอีกนะ เค เอ็ม จะให้ความกระจ่างกับพวกเรานะครับ ส่วนที่สอง ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพครู คะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนน ทดสอบข้อเขียนแบบปรนัยในเรื่องวินัยและการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรมและค่านิยม มาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ สมรรถนะวิชาชีพ ต่อไปภาคขอ ความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง หนึ่งร้อย คะแนน แยกออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิชาการศึกษา คะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนน โดยวิธีสอบข้อเขียนแบบปรนัยในเรื่องหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร หลักการสอนที่เน้นการคิดวิเคราะห์และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนว การพัฒนาผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน การวิจัยทางการศึกษา สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา การวัดผลและประเมินผลการศึกษา แปดหัวข้อนี้กคศกำหนดไว้เป็นมาตรฐานสำหรับสอบครูผู้ช่วยในทุกสังกัดนะครับ ส่วนที่สองนี่ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิชาเอก คะแนนเต็ม ห้าสิบ โดยวิธีสอบข้อเขียนปรนัยเกี่ยวกับความรู้ในเนื้อหากลุ่มวิชาหรือสาขาวิชา ยกตัวอย่างผู้ที่สมัครสอบวิชาเอกภาษาไทย ขอบเขตเนื้อหาวิชาที่สอบเนี่ยก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการฟัง การดู การพูด การอ่าน การเขียน และการใช้หลักภาษาวรรณคดี วรรณกรรม และภาษากับการประกอบอาชีพ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พอดูขอบเขตแล้วนี่ก็อยากจะแนะนำพวกเราว่าแต่ละวิชาเอกนั้นให้เราย้อนกลับไปดูหลักสูตรของวิชาเอกที่เราสมัครสอบนะครับ ตั้งแต่ระดับประถม มัธยมต้นมัธยมปลายนะครับฉะนั้นเราต้องดูประกาศให้ละเอียดว่าขอบเขตแต่ละวิชาเอกนั้นเขากำหนดว่าต้องการให้เรามีความรู้เรื่องใดบ้างการที่จะไปเป็นครูผู้ช่วยนะครับต่อไปนะครับภาคคอความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนโดยวิธีการสัมภาษณ์สังเกตตรวจสอบเอกสารโดยประเมินจากส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือประวัติและผลงานที่รับการรับรองจากผู้อำนวยการสถานศึกษาห้าสิบคะแนนส่วนที่สองก็สัมภาษณ์อีกห้าสิบคะแนนนะครับ เรามีรายละเอียดประกอบการประเมินนะฮะตัวชี้วัดและคะแนนประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพในภาคคอนี้ ส่วนประวัติและผลงานที่ได้รับการรับรองจากผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวนห้าสิบคะแนนนี้นี่เขาจะมีการประเมินด้วยกันเจ็ดส่วนนะครับเจ็ดเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือคุณวุฒิการศึกษา ระดับปริญญาโทขึ้นไปเนี่ยห้าคะแนนปริญญาโทกับปริญญาเอกจะได้คะแนนเท่ากันนะครับพิจารณาจาก การศึกษาระดับสูงสุดที่กคศรับรองเพียงระดับเดียว ส่วนที่สองก็คือระยะเวลาปฏิบัติการสอน ตรงนี้ห้าคะแนน ส่วนที่สามสถานที่ปฏิบัติการสอนสิบคะแนน ส่วนที่สี่ภาระงานสอนสิบคะแนนส่วนที่ห้า การได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานห้าคะแนนส่วนที่หกผลงานด้านการศึกษาและมีการนำเสนอหรือเผยแพร่ผลงานห้าคะแนนสำหรับส่วนที่เจ็ดนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญนะครับเพราะผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ย มีอำนาจให้คะแนนในเรื่องของการอุทิศเวลาให้ราชการขยันอดทนรับผิดชอบการมีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมการมีส่วนร่วม กับกิจกรรมชุมชนในสังคมอยากจะแนะนำนะครับเราลองตรวจสอบสำรวจตัวเองย้อนหลังในการทำงานก่อนที่จะมีการสอบเรายังมีเวลาอยู่ว่าทำงานอย่างไรจึงจะโดนใจผู้บังคับบัญชานะครับและคะแนนส่วนนี้ก็น่า จะเป็นคะแนนที่ช่วยเหลือเราได้เช่นกันนะครับมาฟังขอบเขตการสัมภาษณ์นะครับตรงนี้คะแนนห้าสิบคะแนน เขาจะมีอยู่ห้าส่วนที่จะดูพวกเราในขณะสัมภาษณ์นะครับก็จะมีหนึ่งนี่ประวัติส่วนตัวและประวัติการศึกษาสิบคะแนนเขาพิจารณาจากการตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวและประวัติการศึกษา สองเนี่ยก็คือประวัติการประกอบคุณงามความดีจิตอาสา สิบ คะแนน พิจารณาจากประสบการณ์การประกอบคุณงามความดีและมีจิตอาสา ทั้งต่อตนเองครอบครัวชุมชนและสังคม สาม บุคลิกลักษณะท่วงทีวาจา สิบ คะแนน พิจารณาจากการแต่งกาย กิริยาท่าทางท่วงทีวาจาการสื่อสาร สี่ ปฏิภาณไหวพริบ สิบ คะแนน พิจารณาจากการประมวลการตอบคำถามโดยมีหลักคิดและวิธีการแก้ปัญหาในเชิงบวก และสามารถอธิบายหลักคิดวิธีการแก้ปัญหานั้นให้เป็นที่ยอมรับได้ ห้า เจตคติและอุดมการณ์ สิบ คะแนน พิจารณาจากเจตคติอุดมการณ์ที่มีต่อวิชาชีพครู สำหรับท่านที่สนใจจะสอบครูผู้ช่วยกศนกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษซึ่งคาดว่าจะมีการสอบในเร็วๆนี้ให้ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ติวเตอร์ เค เอ็ม ดอท คอม และก็เพจ ติวเตอร์ เค เอ็ม นะครับ
Wave Beats Music.